นะครับ หัวข้อแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของ เอกลักษณ์ทางพีชคณิต ทีนี้พีชคณิตคืออะไรนะครับอาจารย์พีชคณิตเนี่ยคือ เป็นวิชาที่ว่าด้วยการสร้างกระบวนการ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถสร้างกระบวนการที่ดีและเหมาะสมขึ้นมาใช้เนี่ยมันจะทำให้เราแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้น ตัวนี้เนี่ยผมก็เลยเริ่มต้นจาก ไอตัวสูตรต่างๆ เอกลักษณ์ต่างๆ ก็คืออันนี้เป็นอะไรครับ2ตัวแรกนี่ก็เป็นกำลังสองสมบูรณ์เนาะ หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองอะไรเงี้ยนะครับ ถัดไปนี้ก็เป็นกำลัง3ดูวิธีการจัดรูปนะครับ วิธีการจัดรูปเรามักจะจัดอยู่ในรูปของตัวนี้ครับ 3xy แล้วก็ x บวก y เห็นไหมเราไม่เขียนกระจายกระจายเป็นพจน์อะครับเรามักจะเขียนอยู่รูปของการจัดกลุ่มกันไว้ โอเคนะครับนี่ก็กำลัง3นะครับสังเกตตัวด้านหลังนะครับ นี่เป็นรูปแบบของ x บวก y ทั้งหมดกำลัง3อันนี้กำลัง2ก็เป็นอะไรครับอันนี้ก็เป็นผลต่างกำลัง2เนาะ ถัดไปเบอร์นี้นะครับเบอร์นี้ก็จะเป็นเหมือนกับผลต่างกำลัง n สังเกตครับตัวนี้สามารถใช้ได้ทุก n เลยแต่มาตัวข้างล่าง x กำลัง n บวก y กำลัง n เนี่ยมันใช้ได้สูตรนี้ใช้ได้เฉพาะเมื่อ n มันเป็นจำนวนเต็มคี่เท่านั้น โอเคนะอันนี้ก็เป็นอะไรครับ x บวก y บวก z แล้วทั้งหมดยกกำลัง2ก็เหมือนกับทุกตัวกำลัง2แล้วก็มาคูณด้วย2อยู่ตรงนี้3ตัวบวกกัน4ตัวบวกกันครับก็ ลักษณะมันนะครับดูลักษณะนี้ โอเคนะครับถัดไปข้อ10นี้ก็เหมือนอะไรเหมือนกับการทำกำลังสองสมบูรณ์ x กำลัง3 x กำลัง2บวก ax จะเท่ากับ x บวก a ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2ลบ a ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2ทำกำลังสองสมบูรณ์ครับตัวนี้ นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการเขียนครับ x บวก y ทั้งหมดกำลัง2ว่ามันเกี่ยวข้องยังไงกับ x ลบ y ทั้งหมดกำลัง2โอเคนะก็สังเกตดูครับมันก็เกิดจากการเอาข้อ1ข้อ2มาทำที่จะนำเสนอก็หมายความว่าคือถ้าเกิดว่าเราจำได้จำเอกลักษณ์ต่างๆได้เงี้ยมันก็เป็นกระบวนการหนึ่งที่มันดีแล้วมันไว ในการแก้ปัญหา โอเคนะครับอย่าลืมว่าวิชาพีชคณิตเป็นวิชาที่ว่าด้วยการสร้างกระบวนการที่เร็วแล้วก็ง่าย ไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้ยากจนเกินไป คราวนี้เรามาดูตัวอย่างที่1ครับ ตัวอย่างที่1บอกว่าอย่างนี้ถ้าเกิดว่า รู้ว่า x บวก y เนี่ย เท่ากับ x คูณ y แล้วเท่ากับ3ลองหาค่า x กำลัง3บวก y กำลัง3สิไอ้ตัวนี้ถ้าเรามองวิเคราะห์ดีๆครับเราจะเห็นว่ามันมีกี่สมการ มันมีทั้งหมด2สมการใช่ไหม2สมการ2ตัวแปร x บวก y เท่ากับ3สมการที่1ถูกไหมครับแล้วก็ x คูณ y เท่ากับ3ก็เป็นสมการที่2เป็นเรื่องปกตินะครับถ้า2สมการ2ตัวแปรมันก็แก้สมการธรรมดาแต่ว่าตัวนี้อาจจะต้องจับย้ายข้างอะไรวุ่นวายไปหน่อย แต่ เรามีข้ออะไรอยู่เรามีข้อที่เกี่ยวข้องกับกำลัง3ถ้ายังจำได้อยู่นะครับรู้สึกว่าจะเป็นข้อ3มั้ง ข้อ3ดูนะครับจาก จากข้อ 3 เมื่อกี้เนี่ยข้อ 3 บอกว่าอะไรข้อ 3 บอกว่า x บวก y ยกกำลัง3เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับจะเท่ากับ x กำลัง3บวก y กำลัง3บวกด้วย 3 xy คูณกับ x บวก y โอเคนะครับสังเกตนะครับเราก็แค่จับเข้ามาแทนเลยดูนะ x บวก y มันคืออะไรล่ะ x บวก y มันคือ3 3กำลัง3ก็จะเท่ากับ x กำลัง3บวก y กำลัง3บวก y กำลัง3ครับบวกด้วย3คูณกับอะไรครับ xy ครับ xy ก็เป็น3อีกทีหนึ่ง x บวก y ล่ะ x บวก y ก็เป็น3อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเราเลยได้ว่าอะไร x กำลัง3บวก y กำลัง3เนี่ยก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ27ใช่ไหมลบด้วยเท่าไหร่ลบด้วย27โอเคนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลยได้ว่า x กำลัง3บวก y กำลัง3เนี่ยเท่ากับ0นี่ครับแล้วสังเกตดูนะครับมันก็จะทำให้เราทำได้ไวขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปอะไรนะแก้สมการ2ตัวแปรหาค่า x หาค่า y มาเห็นไหมครับก็ทำได้อย่างเงี้ยถัดไปลองดูตัวอย่างที่2นะครับจงแยกตัวประกอบคำว่าจงแยกตัวประกอบนี่คือหมายความว่าอะไรก็หมายความว่าเขียนอยู่รูปผลคูณถูกไหมครับก็เขียนจงแยกตัวประกอบของนี้เนี่ยเดิมทีมันเป็นผลบวกอยู่ให้เขียนรูปของผลคูณคูณกันลองดูนะครับจากตัวนี้ <coughs> x กำลัง2ลบ y กำลัง2ทั้งหมดกำลัง2บวกด้วย 2xy แล้วก็ทั้งหมดกำลัง2ผมก็ลองดูด้วยวิธีการตัวนี้ผมก็ทำกำลังสองสมบูรณ์ก่อนมันก็จะได้เท่าไหร่นะสมมตินะครับลองดูนะครับสุดท้ายแล้วเราต้องเขียนรูปของการแยกตัวประกอบคือการคูณกันนะ <coughs> การคูณกันนะครับอันนี้ก็เป็น x กำลัง4ถูกไหม x กำลัง4บวก y กำลัง4ลบ 2 x กำลัง2 y กำลัง2หน้ากำลัง2บวกหลังกำลัง2ลบ2หน้าหลังนะครับตอนนี้หน้ามันเป็น x กำลัง2แล้วก็หลังมันเป็น y กำลัง2โอเคนะครับก็ตัวนี้ก็บวกด้วย4 x กำลัง2 y กำลัง2มันก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ x กำลัง4บวก y กำลัง4แล้วก็บวกด้วยเท่าไหร่2 x กำลัง2 y กำลัง2อ้าวมันกลายเป็นอะไรครับมันกลายเป็น x กำลัง2บวก y กำลัง2ทั้งหมดกำลัง2นั่นเองเนี่ยโอเคนะครับนี่คือการแยก factor แยก factor แยกหรือแยกตัวประกอบคือการเขียนรูปผลคูณ สังเกตนะครับ ถ้าเรามีวิธีการมันก็ได้ไวขึ้นนะครับ ถัดไปครับ จงแยกตัวประกอบของ <coughs> จงแยกตัวประกอบนะครับของ ax ลบ by กำลังสองบวกด้วย ay บวก bx กำลังสองตัวนี้ทำไงดีนะครับ ก็ผมก็ลอง กระจายกำลังสองสมบูรณ์ดูเหมือนเดิมครับ ลองดู <coughs> Ax ลบ by ทั้งหมดกำลังสอง บวกด้วย ay บวก bx ทั้งหมดกำลังสองก็จะเท่ากับหน้ากำลังสอง a กำลังสอง x กำลังสอง บวกด้วย หลังกำลังสอง ลบสองหน้าหลัง โอเคนะครับ แล้วก็บวกด้วยตัวนี้ก็ <coughs> หน้ากำลังสอง บวกหลังกำลังสอง แล้วก็อะไรครับ แล้วก็ บวกด้วย สองหน้าหลัง ay bx เป็นไงครับ เราจะเห็นว่าไอ้นี่ก็เหมือนกันเลยใช่ไหม แค่สลับที่กันอยู่นะครับ สุดท้ายมันก็จะเหลือแค่อะไร มันจะเหลือแค่ ax กำลังสองบวก a กำลังสอง x กำลังสองนะครับ บวก b กำลังสอง y กำลังสอง แล้วก็บวกด้วย a กำลังสอง y กำลังสองแล้วก็บวกด้วยอะไรครับ b กำลังสอง x กำลังสองสังเกตครับ ไอตัวที่มี a กำลังสองนะครับ เราก็ดึงมันไว้ด้วยกันเนี่ย ตัวนี้เนาะดึงไว้ด้วยกัน ผมก็เขียนใหม่ ดึง a กำลังสองออกมา มันก็จะเหลือ x กำลังสอง บวกด้วย y กำลังสองถูกไหมตัวถัดไปผมดึง b ออกมา b กำลังสอง ดึง b กำลังสองออกมานะครับ ตัวนี้ก้อนนี้นะครับก้อนนี้ ดึง b กำลังสองออกมาก็จะเหลือ x กำลังสองบวก y กำลังสอง สุดท้ายมันก็ดึงออกมาเป็น อะไรครับ ดึง x กำลังสองออกไป มันจะเหลือ a กำลังสองบวก b กำลังสอง แล้วก็คูณอยู่กับอะไร คูณอยู่กับ x กำลังสองบวก y กำลังสองเนี่ย ก็สามารถเขียนในรูปของอะไรครับ ของการคูณกันแล้วคือการแยกตัวประกอบนั่นเอง โอเคนะ เราดูตัวอย่างถัดไปนะครับ ตัวอย่างถัดไปโอ้ยาวมากตัวนี้ อะไรเนี่ย <coughs> 4ตัวบวกกันครับ4ตัวบวกกัน <coughs> 4ตัวบวกกัน โจทย์ยาวมาก เพราะฉะนั้นผมขอเริ่มต้นด้วยการเขียน ไม่เขียนไม่ลอกโจทย์แล้วกันเนาะ จงแสดงว่าไอ้นี่ เท่ากับฝั่งทางด้านขวามือ โอ้โห ทางขวามือครับ ทางขวามือ ผมจะแสดงทางขวาไปทางซ้ายนะครับ มันยาว ผมก็เลยขอเขียนเท่ากับเลยแล้วกันนะครับ ซ้ายมือจะเท่ากับ ผมก็ลองใช้วิธีการจับคู่ก่อน x บวก y แล้วก็ z บวก w จับเป็นคู่คู่นะครับ จับเป็นคู่คู่ x บวก y ดูนะครับ ก้อนแรกผม x บวก y แล้วก็บวกด้วย z บวก w ปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ยกกำลังสอง เห็นไหมครับแล้วก็บวกด้วยตัวนี้ก็ผมก็เป็น ดูก้อนที่2นะครับ x บวก y ตัวนี้ผมก็เป็นลบด้วย อะไรครับ z เนาะ บวก w โอเคครับกำลังสอง ถูกไหม ถัดไปก้อนที่3ก็บวกด้วย อะไรล่ะก้อนที่3ก็มองเป็น x ลบ y x ลบ y นะครับ x ลบ y เขียนบรรทัดล่างแล้วกันนะเขียนบรรทัดล่าง บวกด้วยนะครับบวกด้วย x ลบ y ก้อนที่3นะแล้วก็ บวกด้วย z ลบ w ทั้งหมด กำลังสอง บวกด้วย นี่ก็เป็น x ลบ y ก้อนที่4นะครับแล้วก็ อะไรล่ะตัวนี้ บวกด้วยก้อนที่4ก้อนที่4ลองดูซิเป็นยังไงก็เป็น z ลบ w z ลบ w เอ๊ะใช่ป่ะ x ลบ y ลบด้วยลบด้วย ลบด้วย z ลบ w โอเคนะครับลองเช็คเครื่องหมายด้วยนะผมดึงลบออกมานะครับ กำลังสอง <coughs> ลองดูครับว่ามันเท่ากับอะไร <coughs> ก้อนแรกครับมันก็จะออกมาเป็นอะไร หน้ากำลังสอง ถูกไหมแล้วก็บวกด้วย z บวก w กำลังสอง แล้วก็ลบด้วย2หน้าหลัง x บวก y ไหมแล้วก็ z บวก w ถูกนะครับ ก้อนที่2ก้อนที่2ตอนนี้ผมทำก้อน2แล้วนะก้อนที่2ก้อนที่2นะครับก็เป็น x บวก y ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ บวกด้วยหลังกำลังสอง แล้วก็ลบด้วยนะครับลบด้วย2 x บวก y แล้วก็ z บวก w โอเคนะ <coughs> ถัดไปนะครับก้อนถัดมาก็จะบวกด้วยก้อนนี้นะก้อนนี้ ก็จะบวกด้วย x ลบ y ทั้งหมดกำลังสอง บวกด้วย z ลบ w ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็บวกด้วย2หน้าหลัง x บวก y แล้วก็ z บวก w มองตัวนี้เป็นหน้า ตัวนี้เป็นหลัง ถูกไหมครับ เขียนถูกไหมถูกนะไอ้ขีดผิดอันนี้ครับเนี่ยตัวเนี้ย มอง x ลบ y มอง x ลบ y นะครับเป็นตัวหน้า z ลบ w เป็นตัวหลัง ตัวนี้ผมเขียนผิดเนาะ ตัวนี้เป็น z ลบ w ลบ w นะครับ ถัดไปก้อนนี้บ้างครับก็บวกด้วยก้อนนี้ก้อนนี้นะครับก้อนสุดท้ายละ x ลบ y หน้ากำลังสอง บวกด้วยหลังกำลังสอง แล้วก็ลบ2หน้าหลัง x ลบ y แล้วก็ z ลบ w โอเคครับสังเกตนะครับว่ามันมีอะไรตัดทอนกันได้มันมีก้อนนี้เห็นไหม ตัวนี้ผมเขียนผิดนะครับตัวนี้ต้องเป็น บวกโอเคนะครับมันต้องเป็นบวกต้องเป็นบวก เพราะมันเกิดมาจากก้อนนี้ บวก2หน้าหลังโอเคนะครับอะไรตัดทอนก็ได้ครับตัวนี้เป็นบวก 2xy เอ้ย 2x บวก y z บวก w ตัวนี้ก็เป็นลบ โอเคไหมครับถัดไปตัวนี้ก็ เป็นบวกนี่เป็นลบมันก็ตัดทอนกัน สุดท้ายก้อนนี้ก็จะเหลืออะไรครับเหลือ <coughs> เห็นไหมมันเหลืออะไรอยู่บ้างมันเหลือตัวเนี้ย x บวก y 2เท่านะตัวนี้ <coughs> เหลือตัวนี้นะครับ2ตัว z บวก w 2ตัว ถูกไหม แล้วก็อะไรล่ะ x ลบ y 2ตัว z ลบ w 2ตัวโอเคนะครับมันก็จะออกมาเป็น2เท่าของ <coughs> 2เท่าของ 2เท่าของ x บวก y ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็บวกด้วย2เท่าของ z บวก w ทั้งหมดกำลัง2ถูกไหมแล้วก็บวกด้วย x ลบ y ทั้งหมดกำลัง2 2เท่านะครับ2เท่า2เท่า2เท่าของ x ลบ y ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็บวกด้วย2เท่าของ z ลบ w ทั้งหมดกำลัง2โอเคนะครับเราก็กระจายไปนะครับสุดท้ายมันจะได้ว่าอะไรมันจะเหลือ หน้ากำลัง2มันก็จะเป็น 2x กำลัง2บวก 2y กำลัง2บวกด้วย 2y กำลัง2นะครับ <coughs> 2y กำลัง2 2y กำลัง2เนาะแล้วก็บวกด้วยอะไร บวกด้วย 4xy ถูกไหม2คูณอยู่นะครับนี่ก็บวกด้วย 2z กำลัง2บวก 2w กำลัง2บวกด้วย2 2คูณ2ก็เป็น4นะครับ4ตัวหลังจะเป็น4 4 zw เช่นเดียวกันครับตัวหลังก็ 2x กำลัง2บวกด้วย 2y กำลัง2ลบ 4xy ตัวนี้ก็ออกมาเป็น 2z กำลัง2บวกด้วย 2w กำลัง2แล้วก็ลบ 4zw โอเคนะครับดูสิครับว่าอะไรมันตัดกันได้บ้างบวก 4xy บวก 4xy มันก็ไปตัดกับลบ 4xy 4zw ก็จะไปตัดกับลบ 4zw สุดท้ายก็เหลือ x กำลัง2โอเคนะครับเหลืออะไรครับเหลือ x กำลัง2กี่ตัว x กำลัง2อันนี้2ตัว นี่2ตัว ไปกลายเป็น 4x กำลัง2นะ ไป y กำลัง2กลายเป็น 4y กำลัง2 4ตัวนะครับ z ล่ะ z ก็มี2อยู่ตรงนี้อีก โอเคนะครับอันนี้ก็ 2w 2w กลายเป็นมีทั้งหมด4ตัว ก็เลยเท่ากับ 4 x กำลัง2บวก y กำลัง2บวก z กำลัง2บวก w กำลัง2นะครับก็ลักษณะนี้ ยาวๆนะครับก็ลดทอนมาเหลือเท่านี้นะครับ <coughs> โอเคนะครับ